ว่าทำไมเลทเปิดราคาสูงต่ำมันมันขอบยกไม่ขอบยกราคาดีจัง
เอออะไรสมัครยินก เอาครับยกที่สามปล่อยตัวตอนนี้ฝ่ายแดงครับเจ้าแก้วกล้าได้เปรียบ สามช่วงตัวนะครับผม เอาละครับฝ่ายแดงเจ้าแก้วกล้าแก้วสำริดน้ำเงินแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ ฝ่ายแดงนครศรีน้ำเงินบุรีรัมย์ คู่นี้ชกที่พิกัดร้อย ยี่สิบปอนด์ เอาละครับ แก้วกล้าเดินเปิดเกม โอ้โหตัดลำตัวเอาละครับโดนมันแล้วฝ่ายน้ำมัน เอาแล้วเจ้าแก้วกล้าแก้วสำริดฝ่ายแดงเตะพับในไป ฝ่ายแดงซ้อมอยู่ที่ตาลิงชันกทมฝ่ายน้ำมันซ้อมอยู่ลำลูกกาปทุมธานี เอาละครับโอ้โหแก้วกล้าแทงมาดื้อๆแล้วดอกนี้ เอาละครับ ทำท่าจะทวีฟาร์มมันขึ้นมาบ้างแล้วแก้วกล้าเปิดเกมกองตะวันก็ไม่ถอยเหมือนกันครับ คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกครับรอบแรกเอาก็เบียร์หุยมาแล้วตอนนี้ เอาครับศึกมวยไทยพลังใหม่ราชดำเนิน เอาละครับแก้วกล้าเดินเปิดเกม เตะพับนอกไป โอ้โหโดนหมัดอีกแล้วฝ่ายน้ำเงินเอาละครับแสงตะวันคล้องคอไล่แขนกันอยู่ตีโอ้ย ครับแก้วกล้าเดินเปิดเกม โอ้ยตีซ้ายลำตัว แก้วกล้าตีซ้ายคืน เอาครับแสงตะวัน ขวาเจอขวาครับคู่นี้ แต่ว่าเอาแข้งเอาโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วเตะขวาเอาแล้วครับชายโค้งครับฝ่ายน้ำเงินทำได้สวยครับเจ้าแสงตะวัน
ลองลองลองเร็ว
โอ้แล้วครับ เอาละครับท่านรองเริ่มมีเฮมีฮาขึ้นมาบ้างตอนนี้เจ้าแสงตะวันทำได้นี่ครับผม ยกที่สามเหลือห้าสิบต่อเตะซ้าย เอาครับแสงตะวันตั้งรับจับทางออกแข้งได้สวยครับฝ่ายน้ำเงิน เปียกไว้ฝ่ายแดงไปซ้ายอุ้ย เล่ไปตามตัวมาตอนนี้
ฮะ
เล่ไปตามตัวมา
กับพี่นะ
เออเอาละครับแก้วกล้าเย็บซ้ายแสงวันเตะซ้าย เอาละครับแก้วกล้าเดินเปิดเกมต่อครับตอนนี้แสงตะวันก็ตั้งรับจับทางเตะ อีเอาละครับคนละที ตีโอ้ยกรรมการแยกออกมา
ไม่สู้ได้กันแล้ว
โอ้ย พอยกที่สามเนี่ยมวยแต่ละถ้าเปิดราคาที่สู้ทุกเลยกูเนี่ย
ลุกนะ
เออมันเบียดอยู่ เอานกกันนกกันยกนี้เราดิ้นเตรียมกอง เอาครับยกที่สี่ปล่อยตัวตอนนี้ฝ่ายแดงครับ แก้วกล้าได้เปรียบห้าต่อสอง เอาแก้วกล้าแก้วสำริดฝ่ายแดงน้ำเงินเจ้าแสงตะวันชอพยัคฆ์ โอ้ยตัดลำตัวแล้วฝ่ายแดงเจ้าแก้วกล้าแก้วกล้านครศรีโอ้ยน้ำเงินบุรีรัมย์ เอาครับไล่แขนสู้ตอนนี้ฝ่ายตี ผิดมาเอาแล้วครับฝ่ายแดงลงไปข้างล่าง เอาแล้วสนุกกันตอนนี้ แก้วกล้าไม่สนครับขึ้นมาใหม่แทงซ้าย ตี เอาครับดวลเข่ากันแล้วตอนนี้แสงตะวันตีแก้วกล้าตี แสงตะวันมันก็ตีโอ้ยเอาครับได้ดอกนี้สวยฝ่ายแดงเจ้าแก้วกล้าแก้วสำริด ตอนนี้ฝ่ายแดงครับได้เปรียบห้าต่อสอง เอาครับไล่แขนสู้กันตี ขึ้นคอแล้วฝ่ายแดง เอาละครับ ตีโอ้ย เอาละครับไล่แขนกันตอนนี้ แสงตะวันตีไม่ได้ครับผมแก้วกล้าขาไว้ไล่ขาได้ดีครับฝ่ายแดง เอาละครับตอนนี้ฝ่ายแดงพลิกมาได้กลับ ข้ามฝ่ายแดงเป็นต่อ สี่ช่วงตัวตอนนี้ เอาละครับ เอาครับท่านรองเฮดังลั่นครับตอนนี้สนุกครับ เอาละฝ่ายแดงเจ้าแก้วกล้าน้ำมันแสงตะวัน เอาครับไล่แขนกันอยู่ตอนนี้ตีซ้ายบิดมาแทงซ้ายโอ้ย โอ้ยแก้วกล้าเด้งตีแสงตะวันตีซ้าย เอาครับแก้วกล้าเดินต่อครับผมฝ่ายน้ำมันก็ตั้งรับกับตั้งเตะขวดซ้าย ยกที่สี่เลยหนึ่งนาทีกับสามวินาที เอาแล้วแก้วกล้าไล่แขนไว้ ขยมครับแก้วกล้าขยมแล้วบิดมาแทงขวาโอ้ย เอาละครับ เอาละต่างคนต่างขวางท่านรองเฮดังดีเหลือเกินครับตอนนี้ เอาครับสี่สิบห้าวินาทีแก้วกล้าเดินต่อทิศเบรกไว้ เอาละครับ สูสีคุณที่ชิงดำแน่นอนทรงนี้นะครับผม เอาละครับต่างคนต่างจะ บิดโอ้ย เอาละครับบิดเขาไม่ลงครับตอนนี้เจ้าแก้วกล้า เอาละครับแฟนมวยเฮกันลั่นตอนนี้สั่งฝ่ายน้ำมันเดินเตะขวาไม่เข้า เอาละแก้วกล้าเดินทิศเบรกไว้ เตะซ้าย เอาละครับสนุกกันตอนนี้ยกที่สี่ เอาแก้วกล้าเดินต่อวืด เอาแล้วแก้วกล้าหมดยกที่สี่ชิงดำแน่นอนทรงนี้ เอาครับมาสนุกยกที่สี่นี่เองครับผม เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าครับตอนนี้ เอาละครับ แก้วกล้าเดิน ฝ่ายแดงแก้วกล้าแก้วสำริด โอ้ยน้ำมันเจ้าแสงตะวันชอพยัคฆ์ เอาละครับราคาแดงดีเหลือเกินครับตอนนี้สำริดเต้โอ้ย เอาละครับตีโอ้ย เอาละครับฝ่ายแดงทำได้สวยชุดนี้ เจ็ดสี่แล้วฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดต่อสี่ครับตอนนี้เจ้าแก้วกล้า ฝ่ายน้ำมันถอยเยอะไปหรือเปล่าครับโอ้ย เอาละครับขยมขยมครับฝ่ายแดง คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกวันนี้ครับฝ่ายแดงเจ้าแก้วกล้าแก้วสำริดแทง เอาละครับตี โอ้โหไปเลยชุดนี้ เอาครับ เอาฝ่ายแดงเจ้าแก้วกล้าเดินครับฝ่ายน้ำมันหนีอย่างเดียวเลย เอาครับแดงนครศรีน้ำมันบุรีรัมย์โอ้ย เอาครับไล่แขนกันอยู่ตอนนี้ อ่าฝ่ายแดงเจ้าแก้วเดินรอ ต่อยขวาตีโอ้ยไล่แขนกันอยู่ลงเอวแล้วฝ่ายน้ำมันลงเอวเร็วๆอย่างนี้ไปลงเอวโม่เลยอย่างนี้ ไปเลยครับวันนี้ เอาละครับสูสีคู่ขี้แล้วกันตอนนี้ฝ่ายแดง แก้วกล้าน้ำมันเจ้าแสงตะวัน เอาละฝ่ายแดงไม่เข้าแล้วครับตอนนี้ เอาละครับแสงตะวันก็ไม่เข้าแก้วกล้าก็ไม่เข้าครับเดินมายกเต็มๆ เอาครับเหลือหนึ่งนาทีกับยี่สิบห้าวินาที เอาละครับ ฝ่ายแดงก็เดินตลอดนะครับน้ำเงินก็ตั้งรับจับทางออกอาวุธได้ดีเหมือนกันนะครับอ่า แล้วแต่กรรมการจะชอบแบบไหนครับ ตอนนี้ราคานี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงหรือเปล่าครับลุ้นกันนะครับผม มาครับหนึ่งนาทีสี่วินาที
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องแฟนผมมวยไทยทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่รองเปิดรายการครับ
เอาละครับยกที่ห้ายกสุดท้ายตอนนี้ครับ
รองช่วยยกโอ้โหกติกา
ตอนนี้เสมอแดงครับผมเสมอแดง
แต่ว่ามีเสียงโอปาปายนะครับ
เอาราคาเสมอแดงอย่างเดียวนะครับผม
ระหว่างแก้วกล้าแก้วสำริดกับแสงตะวันชอพยัคฆ์นะครับ
อีกสามสิบห้าวินาทีของยกสุดท้าย
เพี้ยนนะครับราคาเพี้ยนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงชิงดำนะครับอยู่ใน
เอาละครับ
สามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับ
เอาครับยี่สิบห้าวินาที
ราคาก็เบียดนะครับ
เอาละครับเสมอไหนเสมอกันครับยันกันตอนนี้ครับเอาละครับชัยชนะจะไปที่นครศรีราชบุรีรัมย์ครับลุ้นกัน เอาละครับเหลืออีกสิบวินาทีครับตอนนี้ยกที่ห้า เอาละครับจะมีดราม่าอะไรกันหรือเปล่าลุ้นกันครับตอนนี้ ห้าวินาทีครับตอนนี้ สามสอง หมดยกสุดท้ายนะครับผม เอาละครับ สูสีแล้วกันคู่นี้ครับดูยากครับผม เอาครับลุ้นกันครับว่าฝ่ายแดงครับเจ้า แก้วกล้าแก้วสำริดจะเป็นเจ้าแสงตะวันชอห้าพยัคฆ์ครับผมนครศรีบุรีรัมย์ลุ้นกันนะครับผมกรรมการครับตอนนี้ราคาเสมอไหนเสมอกันเลยครับผม กรรมการก็มองคะแนนนานก็ว่าน่าจะเบียร์คู่นี้ น้ำเงินนะครับ